พี่น้องครับ ผมได้ก๋วยเตี๋ยวเรือมาครับพี่น้อง นี่ครับก๋วยเตี๋ยวเรือ นะครับของคุณจิตรกรนะครับ ซึ่ง เป็น จัดจำหน่ายโดยบ้านหมี่จิตรกรนะครับอยู่ตะคุปักธงชัยนะพี่น้อง ปักธงชัยนครราชสีมานะครับ เดี๋ยววันนี้ ผมจะทำ ก๋วยเตี๋ยวเรือสูตรเจ้มจ้นนะครับกินนะครับพี่น้อง พอดีในตู้มีลูกชิ้นอยู่แต่ไม่มีเนื้อหมูนะครับก็เดี๋ยวไม่เป็นไรครับเอาลูกชิ้นอย่างเดียวแล้วกันนะครับพี่น้อง มีต้นหอมผักชีนะครับเดี๋ยวเตรียมของแป๊บนะครับพี่น้องครับ เอาละครับพี่น้องครับเดี๋ยวเรามา ต้มน้ำกันก่อนนะครับพี่น้อง ต้มน้ำใส่น้ำนะครับ น้ำ เป็นน้ำขวดเล็กนะครับพี่น้องครับเราจะใส่ไป ประมาณสัก 400 ml นะครับเพราะว่าน้ำขวดนี้ 600 ml นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็รอน้ำเดือดครับพี่น้อง และนี่ก็คือนะครับที่ผมเตรียมไว้นะครับลูกชิ้นนะครับพี่น้องครับ แล้วก็มีเห็ดเหลือหน่อยครับก็ใส่แล้วก็ต้นหอมผักชีมีผักชีฝรั่งด้วยนะครับผักชีใบเลื่อยนะครับ แล้วก็จะมีกากหมูนะครับที่ผมมีอยู่ เหลืออยู่ในตู้เย็นนะครับเอารับประทานเมื่อวานไม่หมดนะครับ เขาเรียกเป็นผัดพริกกากหมูนะครับซื้อมากินแล้วก็ทานไม่หมดก็เลย เดี๋ยวจะใส่ไปด้วยเลยนะครับพอดีเลยนะครับก็รสชาติเผ็ดๆดีนะครับนี่ครับที่ผมเตรียมไว้ ก็อย่างที่บอกครับวันนี้เดี๋ยวจะทำก๋วยเตี๋ยวเรือสูตรเข้มข้นนะครับ ของคุณจิตรกรนะครับพี่น้องครับ ก็เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับถ้าท่านใดอยากรับประทานนะครับมีหลายอย่างนะครับก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ แล้วก็พวกหมี่โคราชนะครับหรือจะเป็นผัดไทยนะครับต่างๆนะครับก๋วยจั๊บก็มีนะครับมากมายเลยนะครับตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังรอน้ำเดือดสักแป๊บหนึ่งนะครับพี่น้องครับ และนี่ก็คือเครื่องปรุงนะครับพี่น้องครับนี่ครับ เดี๋ยวเราจะใส่ไปทั้งหมดนี่นะครับเพื่อความกลมกล่อมนะครับพี่น้องครับ ซึ่งเขาบอกว่าก๋วยเตี๋ยวเรือในสูตรเจ้มจ้นนะครับสูตรเข้มข้นเลยนะครับพี่น้องครับ โอเคครับน้ำเดือดแล้วครับ ใส่เส้นลงไปเลยนะครับน้ำเดือดแล้วเราใส่เส้นลงไปเลยนะครับพี่น้องครับ ง่ายๆนะครับ นี่ ใส่ลงไป บ๊อบเขาให้ นะครับ ลดไฟลงสักนิดนึงก่อนไฟแรงแรงเด้อ โอเค นะครับก็รอให้เส้นนิ่มสักหน่อยนะครับเดี๋ยวเราจะใส่ลูกชิ้นของเราลงไปนะครับพี่น้องที่เรามีอยู่นะครับ เช็คเส้นหน่อยนะครับ โอเคครับอีกนิดนึง ก็พอดีแล้วครับเดี๋ยวเราใส่ลูกชิ้นเข้าไปเลยนะครับพี่น้อง ง่ายๆนะครับ นี่สัก5 ลูกแล้วกันพอนะครับแล้วเดี๋ยวเรามีกากหมูด้วยนะครับ ก็ให้ลูกชิ้นเราจะได้สุกนะครับ รออีกสักนิดหนึ่งนะครับพี่น้องไม่นาน นาที2 นาทีก็พอครับ เดี๋ยวเราก็ จะใส่เครื่องปรุงนะครับ เอาแล้วครับผ่านไป2 นาที เส้นเรานิ่มดีแล้วนะครับเดี๋ยวเราใส่เครื่องปรุงนะครับพี่น้อง นี่ครับเป็นเครื่องปรุงของก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับพี่น้อง ใส่ลงไป พยายามบีบลงไปให้หมดแล้วครับพี่น้องครับ เสียดายนะครับพี่น้อง <laughs> ใส่ลงไปนะครับมีอะไรที่เขาเอามาให้ในซองใส่ลงไปให้หมดนะครับพี่น้องครับ อ๋ออันนี้พริกผงนะครับพี่น้อง หอมกลิ่นก๋วยเตี๋ยวเรือเลยครับ หอมกลิ่นก๋วยเตี๋ยวเรือฉุยขึ้นมาเลยครับพี่น้องครับ แล้วก็อันนี้ครับ นี่โอ้เขามีต้น หอมแห้งมาให้แล้วนะครับแต่ไม่เป็นไรผมก็มี ผักสดของผมอยู่นะครับ เอาละระหว่างนี้ก็ ใส่ เห็ดลงไป นะครับ รอเดือดอีกสักพักนะครับพี่น้องครับ สีสันครับพี่น้อง สุดยอดเลยครับ กากหมูลงไปเลยบ๊อบนี่ โอ้โห เป็นไงครับที่นี่ เดี๋ยวจัดเสิร์ฟใส่ถ้วยนะครับพี่น้องครับ รอเดือดจักแป๊บหนึ่งครับ เอาละครับเดือดดีแล้วครับปิดไฟแล้วยกลงเลยครับพี่น้อง ปิดไฟครับ แล้วก็ยกลงนะครับเดี๋ยวจัดใส่ถ้วยนะครับ นี่ครับตักใส่จานเลยนะครับเทเข้าไปบับมาให้ นี่ แล้วก็เดี๋ยว ต้นหอมผักชีนะครับใส่ลงไป นี่ครับ รวมถึงนะครับ ที่เขาแถมมาด้วยนะครับ นี่ กระเทียมเจียวนะครับพี่น้อง นี่ครับ โรยลงไปครับ สวยงามทีเดียวครับพี่น้องครับ ด้วยความที่ว่าผมชอบทานเผ็ดนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ ผมชอบทานเผ็ดผมก็จะใส่พริกลงไปเพิ่มอีกครับพี่น้องครับ นี่ครับ แล้วเดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับพี่น้อง ดูว่าขาดน้ำปลาน้ำตาลไหมนะครับแต่เขาบอกว่าไม่ต้องปรุงนะครับเดี๋ยวเรารับประทานอย่างนี้เลยนะครับพี่น้องครับมาดูกันครับ นี่ครับพี่น้องครับมาดูกันครับโอ้โหหน้าตาน่ากินมากนะครับพี่น้อง กำลังพอดีเลยครับเส้นไม่เละจนเกินไปนะครับเราก็ต้มภายในเวลานะครับน้ำเดือดๆนะครับพี่น้อง ดูกากหมูผมจะช่างเข้ากันครับพี่น้องครับ เดี๋ยวชิมน้ำก่อนนะครับพี่น้อง ไม่ต้องปรุงเพิ่มจริงๆฮะ สุดยอดเลยครับพี่น้องครับ เยี่ยมเลยครับเยี่ยมเลย เอาละ จัดไปเลยนะครับพี่น้อง เอาเส้นก่อนเลยแล้วเส้นเนี่ยดูนุ่มมากนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวลองดูเส้นนะครับพี่น้องครับ โห สุดยอดเลยครับ อร่อยเส้นนุ่มมากครับพี่น้อง โอ้โห เรามีลูกชิ้นแล้วก็ใส่ลูกชิ้นเข้าไปไหมครับเนี่ย กากหมูของเราเลย อร่อยครับพี่น้อง เนี่ย จิตรกรครับ สั่งได้นะครับอยู่ตะคุของเรานี่เองเดี๋ยวผมจะแปะ เบอร์โทรศัพท์ไว้ตรงนี้นะครับพี่น้อง เบอร์โทรศัพท์ไว้ ท่านใดที่อยาก ได้ก็ ในเมืองโคราชหรือทั่วราชอาณาจักรนะครับก็โทรหาเขานะครับพี่น้องเขาส่งให้นะครับ มีหลายอย่างครับ มีโคราชนะครับหรือจะเป็นผัดไทยนะครับนี่ก๋วยเตี๋ยวเรือ ก๋วยเตี๋ยวหมู นะฮะหรือจะเป็นก๋วยจั๊บก็มีนะครับพี่น้อง ง่ายมากๆ เดี๋ยวผมขอรับประทานก่อนนะครับ เดี๋ยวมาสรุปให้ฟังครับ โอ้โห อร่อยครับพี่น้อง สุดยอดเลยครับ รับรองว่า ถ้าได้ลอง จะติดใจนะครับ คราวที่แล้วผมก็รีวิวก๋วยเตี๋ยวหมูใช่ไหมผมจำไม่ได้นะ ก๋วยเตี๋ยวอะไรนะนี่ฉลากยังอยู่เลย อ๋อครับเมื่อคราวที่แล้วก๋วยเตี๋ยวต้มยำครับ คราวที่แล้วก๋วยเตี๋ยวต้มยำ ก็ คราวนี้ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือสูตรโบราณเลยนะครับพี่น้องเข้มข้นมากนะครับ อร่อยครับ ก็สั่งกันได้นะครับพี่น้องครับ กับคุณจิตรกรนะครับ ขึ้นเบอร์โทรให้อีกรอบนะครับ ตรงนี้นะครับ สั่งกันได้เลยโทรหาได้เลยครับ มีหลากหลายเมนูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะครับมีโคราชนะครับ หรือจะเป็นผัดไทยนะครับก๋วยจั๊บยวนนะครับ มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เอาเป็นว่าอย่างนี้นะครับ เอาเป็นว่าท่านใดที่สนใจนะครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวกึ่งสำเร็จรูปนะครับ หรือจะเป็นผลิตภัณฑ์ ผัดหมี่นะครับ ก็โทรหาคุณจิตรกรได้นะครับ วันนี้อร่อยมากครับสำหรับก๋วยเตี๋ยวเรือ ก็คงต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ